ฟูบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ซึ่งชำรุดทรุดโทรม โดยท่านมีฝีมือในการพัฒนาเป็นทุนเดิม จึงทำให้การสร้างความเจริญให้แก่วัดสำเร็จลุล่วงในเวลาอันสั้น หลวงพ่อคงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางกะพ้อม และแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลายชนิดด้วยกัน เช่น เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเหรียญรุ่นสองสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และเหรียญหล่ออรุณเทพบุตร และเหรียญหล่อหนุมานแบกพระสาวก เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างประมาณ สามพัน เหรียญ เท่าที่พบเจอมี เนื้อทองแดงผสมทองเหลือง ถ้าในบางเหรียญที่ผ่านการใช้ จะมีลักษณะเหมือน เหรียญฝาบาท เหรียญสวยๆเหรียญหนึ่งสนนราคา สี่ถึงหก แสนบาทแล้ว แพงน่าดู ส่วนเหรียญที่ออกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เรียกว่า เหรียญปาดตาล มีทั้งเนื้อเงิน ฉลุลงยา และเนื้อทองแดง เหรียญเงินสนนราคาสภาพสวยๆ แปดถึงเก้าหมื่นบาท ส่วนเนื้อทองแดง สองถึงสามหมื่นบาท เหรียญอรุณเทพบุตร เป็นเนื้อโลหะผสม หล่อด้านหลังเรียบ สวยๆสนนราคา หกถึงแปดหมื่นบาท และหนุมานแบกพระสาวก เป็นเหรียญหล่อที่สนนราคาประมาณ ห้าถึงหกหมื่นบาท ส่วนเรื่องของปลอม ระบาดหนักมากสำหรับทุกรุ่น หลวงพ่อคงของเก๊หรือทำเลียนแบบทำได้ใกล้เคียงมาก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มหรือเหรียญหล่อ หากต้องการบูชาควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุด ให้เขารับประกันให้ดีว่าไม่ต้องเสี่ยง แหมเกือบลืมบอกไป รุ่นแรกเหรียญ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ด้านข้างเหรียญมีสองพิมพ์ คือ หนึ่ง บล็อกข้างกระบอก ด้านข้างของเหรียญมีลักษณะเรียบเนียน ไม่มีริ้วรอย สอง บล็อกขอบสตางค์ ด้านข้างของเหรียญมีลักษณะเป็นรอยเลื่อยถี่ๆ มีลักษณะขอบเหมือนเหรียญบาทที่เราใช้อยู่ จึงเรียกว่า ขอบสตางค์ ทั้งนี้ขอบสตางค์จะมีราคาแพงกว่าข้างกระบอกเล็กน้อย เนื่องจากหายากกว่า ในส่วนของพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อคงนั้น มีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า มีพุทธคุณด้านคงกระพัน โดยเฉพาะเหรียญรุ่นปาดตาล แม้ว่าจะสร้างหลังจากมรณภาพแล้ว ก็ยังมีความคงกระพันอยู่ ซึ่งมีเรื่องเล่าว่ามีคนถูกแทงด้วยมีดปาดตาล ซึ่งถือว่าเป็นมีดที่คมมาก แต่ไม่เข้า จากนั้นก็ร่ำลือกันต่อๆมา ในที่สุดก็เรียกเหรียญรุ่นดังกล่าวว่า เหรียญรุ่นปาดตาล อย่างไรก็ตาม การเรียกชื่อพระเครื่องและเหรียญตามประสบการณ์ใช้นั้น ยังปรากฏในเหรียญรุ่นอื่นๆอีก เช่น พระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ได้สร้างพระขึ้นรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นพระผงรูปเหมือนของท่านทรงสี่เหลี่ยมนั่งอยู่บนโต๊ะ จากนั้นมีผู้นำไปใช้แล้วถูกฟ้าผ่าไม่เป็นไร จึงเรียกพระรุ่นดังกล่าวว่า พระสมเด็จฟ้าผ่า พระปิดตาหลวงปู่โตะรุ่นปลดหนี้ เนื่องจากผู้นำไปใช้แล้ว มีประสบการณ์จากผู้ที่เป็นหนี้ก็หมดหนี้ จึงเรียกว่าพระปิดตาหลวงปู่โตะรุ่นปลดหนี้ หลวงพ่อคง มรณภาพวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษาที่ ห้าสิบแปด เมื่อครั้งอาจารย์เภา สกุลตสุด ปรมาจารย์เหรียญผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ยังมีชีวิตอยู่ มีผู้เรียนถามท่านว่า หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงปู่เฒ่าวัดหนัง หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ อาจารย์เภาจะเลือกพระเถระองค์ใดว่าท่านเด่นดังมากที่สุด อาจารย์ตอบว่า ฉันขอเลือกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เพราะว่าท่านเป็นหลวงพ่อของฉัน ถึงจะยิงกัน ฉันก็ไม่กลัว จากหลักฐานนี้ แสดงให้เห็นว่าอาจารย์เภาสกุลตสุด ท่านมีความเชื่อมั่นและเคารพหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม อยู่เหนือพระเถระองค์อื่น ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์จากการสนทนากับปรมาจารย์เหรียญผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าทรงคุณวุฒิทางด้านนี้อย่างแท้จริง ปาฏิหาริย์แห่งญาณหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม มีเรื่องความสามารถอย่างรู้เป็นพิเศษของหลวงพ่อคงธรรมโชโตแห่งวัดบางกระพร้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อดีตพระเกจิอาจารย์ที่โดดเด่นยิ่งในห้วงระยะเวลาของสงครามอินโดจีนและต่อเนื่องถึงสงครามโลกครั้งที่สอง มีเรื่องเล่าถึงการรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงพ่อคงว่า ครั้งหนึ่ง มีคนคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อคง เป็นนายทหารชั้นนายพันโท จะเป็นหลวงเสนานรงค์ หรือหลวงสุรนรงค์ หรือหลวงอาสานรงค์ หรือหลวงสวัสดินรงค์ คนใดคนหนึ่งก็จำไม่ได้แน่ อายุประมาณห้าสิบเศษ หลวงพ่อคงได้ให้ของดีที่สุด ซึ่งหลวงพ่อคงไม่เคยให้ใครมาก่อนเลย ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดก็พากันสงสัย จึงถามว่าคนใหญ่คนโตกว่านี้มาหาท่านบ่อยๆ เป็นพระยาก็มี เป็นนายพลก็มี แต่หลวงพ่อไม่เคยให้ของดีเช่นนี้เลย คนนี้เป็นเพียงคุณหลวง มียศเป็นนายพันโทเท่านั้น ทำไมหลวงพ่อจึงให้ของดีเช่นนี้ หลวงพ่อคงตอบไปว่า คุณไม่รู้ นายทหารคนนี้ต่อไปจะได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตมาก จะได้เป็นราชองครักษ์ของพระเจ้าอยู่หัว ต้องให้ของดีเข้าไปคุ้มตัว คุ้มพระเจ้าอยู่หัวด้วย ต่อมา นายทหารผู้นั้นโชคดี ได้เลื่อนยศโดยรวดเร็ว เป็นถึงนายพลเอก ตำแหน่งสมุหราชองครักษ์ของพระเจ้าอยู่หัว เรื่องนี้เป็นเครื่องแสดงว่า หลวงพ่อมีญาณพิเศษดูลักษณะคนออกอย่างแจ่มแจ้ง และท่านรู้ล่วงหน้าถึงโชคชะตาของคนได้แม่นยำมากอย่างกับตาเห็นทีเดียว หรืออย่างเรื่องเรือยนต์ตายคอยรอ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีประจักษ์พยานเล่าขานอย่างตรงกันว่า คราวหนึ่งหลวงพ่อคงจะไปราชบุรี ไปฉันเพลมาจากบ้านที่เขานิมนต์เสร็จแล้ว ก็รีบเดินกลับวัด มีคนทักว่า หลวงพ่อจะรีบไปไหน หลวงพ่อคงว่า สักประเดี๋ยวจะไปราชบุรี คนผู้นั้นก็ทักท้วงว่า เรือยนต์ผ่านไปแล้วนะหลวงพ่อ เสียงผ่านไปเมื่อครู่นี้เอง หลวงพ่อไปไม่ทันหรอก สมัยนั้นเรือเมแดงที่เดินระหว่างแม่กลองกับราชบุรีก็เดินเป็นเวลา เรือขึ้นราชบุรีผ่านไปแล้ว คนได้ยินเสียงเรือผ่านไปแล้วจึงทักเช่นนั้น หากแต่หลวงพ่อคงว่า ทันหรอก แล้วหลวงพ่อคงก็ขึ้นกุฏิทำธุระสักครู่หนึ่ง ก็ลงจากกุฏิไปท่าเรือที่ริมฝั่งแม่น้ำในระยะเวลานั้นเอง เรือยนต์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นั้น เครื่องยนต์เกิดเสียจึงลอยตามน้ำไหลเรื่อยลงมาถึงท่าน้ำที่หลวงพ่อคงยืนคอยอยู่ เมื่อหลวงพ่อคงลงเรือ จังหวะพอดีกับที่คนขับเรือได้แก้ไขเครื่องยนต์ติดพืชเรือตายเพราะเครื่องยนต์เสียกว่าชั่วโมงก็แล่นต่อไปได้ เมื่อหลวงพ่อคงลงเรือ ยังความแปลกประหลาดแก่คนขับเรือและผู้โดยสารเป็นอย่างยิ่ง ที่หลวงพ่อบอกว่าทันรอก จึงเป็นจริง เหมือนหลวงพ่อคงจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ว่าเรือลำนี้จะเสียแล่นไม่ได้ จนกว่าหลวงพ่อคงจะลงเรือเสียก่อน ยังเหตุการณ์ซึ่งหลวงพ่อคงได้ทำนายไว้ให้ลูกศิษย์ แต่เมื่อแรกสงครามมหาเอเชียบูรพาระเบิดขึ้นบนแผ่นดินไทยว่า คอยดูเถอะ จะแพ้สงคราม ฝรั่งจะชนะ และระหว่างสงครามนั้น หลวงพ่อคงไม่ได้หลบภัยไปอยู่ที่ใด ท่านยังคงปฏิบัติศาสนกิจและเจริญภาวนาเป็นปกติอยู่บนกุฏิ แต่เผอิญในคืนนั้นตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อัมพวา มีงานจุดไฟสว่าง เมื่อเครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า บินผ่านมาดับไฟกันไม่ทัน พอได้ยินเสียงก็เห็นบินอยู่บนหัวเสียแล้ว บินวนอยู่สองรอบ แล้วก็ทิ้งระเบิดลงมาสองลูก ตกลงไปในท้องร่องและดงกล้วย แต่ลูกระเบิดด้านไม่ระเบิดทั้งสองลูก เรื่องนี้ชาวอัมพวาเชื่อว่าเป็นไปด้วยอานุภาพของหลวงพ่อคง เพราะเวลาที่เครื่องบินบินผ่านอำเภอนี้ หลวงพ่อคงจะต้องขึ้นไปเจริญภาวนาบนกุฏิทุกครั้ง
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะพี่ต้นกับประวัติเรื่องราวของหลวงพ่อคง
โอ้โหดูแล้วเหมือนกับเราอยู่ในยุคนั้นเลยนะครับ
โอ้ อันนี้มันเป็นเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วนะคะ ประวัติเรื่องราวของหลวงพ่อคงเนี่ยมีเยอะมากนะคะ แต่วันนี้เรานำมาฝากเป็นแบบว่าจิ๊บๆเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ
อืม ใช่
แต่ว่านะคะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงที่หลายๆคนห้ามพลาดเลยทีเดียวโดยเฉพาะนะคะคอพระเครื่อง เพราะว่าเราจะมีวิธีการสังเกตพระจริงนะคะ แล้วก็ดูว่าอันไหนคือพระปลอมนะคะเราจะมีวิธีการดูนะคะ
ได้เลย
จากเซียนพระของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนั้นเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
เจมี่ตื่นขึ้นมาประมาณกลางดึกน่าจะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนหรืออะไรประมาณนี้แหละ แล้วเจมี่เห็นน่ะเจมี่ห้อยพระใช่ไหมแล้วมี่เห็นดวงแก้วอ่ะเหมือนเป็นสีขาวๆนะพี่ลอยอยู่ตรงเนี้ยลอยอยู่ตรงหน้าอกของเราเพราะเรานอนหงายใช่ป่ะ แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ปลายเตียงที่เรามุมห้องอ่ะมุมประตูอ่ะ เออเหมือนกับว่าความรู้สึกของเราเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วเราไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้บอกกล่าวเขา
กลับมาในช่วงที่หลายๆคนรอคอยกันนะคะ นั่นก็คือการดูพระจริงสังเกตพระปลอมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเซียนพระของเรานะคะกับพี่ต้นนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราขอสอบถามเลยแล้วกันนะคะ วิธีการดูพระจริงนะคะของหลวงพ่อคง
อืมได้ครับ ครับ
มีวิธีการดูยังไงบ้างคะ
หลวงพ่อคงเนี่ยต้องเข้าใจว่าหนึ่งเลยท่าน เป็นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญเนี่ยผมเคยบอกเป็นเหรียญมันก็มีแค่ทองคำเงินทองแดง
ค่ะ อืม
ตะกั่วเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าเหรียญหลวงพ่อคงรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่แค่เนื้อเดียว
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นเนื้อทองแดง
อ
นะคืรับ
ม เป็นเนื้อทองแดงเท่านั้น
ใช่
ค่ะ
ถ้าหมายความว่าคือมีเนื้อทองแดงถ้าสมมติเราไปเจอเนื้ออื่น
อืม
ก็แปลว่า
ปลอม
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับและแต่ทองแดงของหลวงพ่อคงเนี่ยมันจะมีความแปลกอยู่นิดนึง
ค่ะ
ปกติทองแดงที่เราพบเห็นนี่คือจะต้องออกสี
สีออกทองแดง
ใช่แต่ทองแดงของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนี่ยครับมันจะเป็นทองแดงที่ออกเหมือนกับ
อืม
มีส่วนผสมของทองเหลืองอยู่ด้วย
อื
นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไปดูเอ๊ะ
ม ค่ะ
ทองแดงเป็นแบบไหนที่ไม่ เหมือนทองเหลืองนะครับจะเป็นทองแดงที่ผสมกับทองเหลืองนะครับมันจะไม่แดงเข้ม มันจะออกเขาเรียกว่าเป็นอาจจะออกสีเหลืองๆนิด
ก็เหมือนแบบสีแดงปนเหลืองอะไรอย่างนี้อย่าง
ๆใช่ใช่
อย่างที่เห็นอยู่
ใช่
อ่านะคะ
นะครับถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพใหญ่ขึ้นมาให้ดูนะครับ
ค่ะ อ่านะคะ
จะเป็นทองแดงที่มีเขาเรียกว่าเป็นผสมทองเหลืองด้วย
ค่ะ
นี่คือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งวิธีการสังเกตค่ะ
ใช่
อืม
ข้อที่สองก็คือเหรียญพวกนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเหรียญปั๊ม
เป็นเหรียญปั๊ม
เขาเป็นเหรียญปั๊มก็คือมันต้องเป็นเหรียญปั๊มที่มาจาก แม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเหรียญเนี่ยมันต้องมีความคมชัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มีของเก๊หลายๆแบบนะครับที่ใช้
อืม
การถอดพิมพ์มานะครับ
อืม
เก๊ในวงการพระเนี่ยมันมีด้วยกันแค่สองแบบเท่านั้นนะผมบอกให้หนึ่งเลย
ค่ะ อืม
ก็คือ การถอดพิมพ์
ค่ะ
ก็คือการถอดพิมพ์ก็เหมือนกับการเอาดินน้ำมันหรืออะไรมากดแล้วก็ทำเป็นแม่พิมพ์ขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะครับกับสอง ก็คือการทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่
ก็คือการสร้างพิมพ์แบบที่มันเป็นบล็อกนี้ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยเลยเหรอโอ้
ใช่ การทำถอดพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์มันจะเหมือนแต่มันจะไม่คมแต่ถ้าเกิดเป็นการเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ